สายปาร์ตี้ต้องถูกใจสิ่งนี้ นี่คือลำโพง Sony SRS-XV800 ลำโพงปาร์ตี้ไร้สายสำหรับสายปาร์ตี้อย่างแท้จริง มีไฟ RGB ตกแต่งแสงสี ระบบเสียง surround กระหึ่มเบสหนัก แบตเตอรี่ใช้งานได้ 25 ชั่วโมง
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
ฟาบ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 โอ้โหมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม มีของใหม่มาอีกแล้ว คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับว่าภรรยาของผมเนี่ยเขาเป็นคนประเสริฐแค่ไหน ผมซื้อของมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ยนะแทบจะทุกวันเลยนะครับเคล็ดลับของผมคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม อย่าให้ภรรยารู้พาม <laughs> ถ้ารู้นะป่านนี้เราเกมกันไปนานแล้วนะครับวันนี้มาอีกแล้วครับนี่ฮะคุณผู้ชมลำโพงปาร์ตี้ไร้สายสำหรับสายปาร์ตี้อย่างแท้จริงนี่คือลำโพงจาก Sony ครับชื่อรุ่น SRS-XV800 นี่คือลำโพงที่ทุกบ้านเนี่ยจะต้องมีลำโพงแบบนี้สักตัวหนึ่งครับเพราะว่าโอกาสแห่งความบันเทิงเนี่ยในครอบครัวเรามันเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะเป็นงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองนะครับร้องคาราโอเกะหมูกระทะบางบ้านก็ฉลองลูกขี่จักรยานปล่อยมือได้อะไรเงี้ยโอ้โหลำโพงตัวนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดแต่เสียงกระหึ่มนะครับมีไฟแสงสี RGB ช่วยย้อมบรรยากาศของคุณให้รู้สึกว่าตืดๆมากยิ่งขึ้นนี่ต่อไมค์ร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับเสียบกีตาร์เล่นดนตรีก็ได้หรือจะไปต่อกับทีวีในบ้านคุณขยายเป็นชุดเครื่องเสียงให้ทีวีก็ได้ด้วยเช่นกันวันนี้รีวิวให้ดูครับรุ่นนี้ Sony SRS-XV800 นะครับเป็นลำโพงไร้สายขนาดกำลังดีนะครับคุณผู้ชมดูดิความสูงของเขาเนี่ยประมาณ72เซนนะครับผมเคยรีวิวลำโพงแบบปาร์ตี้ไร้สายแบบนี้นะครับตัวใหญ่ๆโตๆมาแล้วตัวนั้นเนี่ยถ้าจะเคลื่อนย้ายเอาไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งแต่ตัวนี้เนี่ยผมว่าพกพาง่ายเคลื่อนย้ายง่ายนะครับเพราะว่าเขาจะมีล้อลากอยู่ด้านหลังนี้ด้วยเห็นไหมฮะนี่แล้วมีหูจับอยู่ด้านบนเราสามารถลากเคลื่อนย้ายไปมาในตำแหน่งในบ้านได้ขนาดนี้จะยกใส่รถก็ยังไม่ลำบากนะครับถ้าเอาไปแคมปิ้งด้วยเนี่ยก็ไม่กินพื้นที่ในรถมากนะครับเสร็จแล้วเอาไปใช้งานเนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็ยังมีไฟ Ambient Light เป็นไฟ LED ด้วยนะครับไฟดวงนี้จะช่วยจัดเซตบรรยากาศของคุณให้ดูมีความปาร์ตี้มากยิ่งขึ้นคุณสามารถปรับแต่ง pattern ไฟได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับตามแอปพลิเคชันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้พอเอาไปใช้ outdoor เขากันน้ำด้วยนะครับเขาจะกันน้ำแบบ2ทิศทางทิศทางด้านบนเนี่ยจะกัน IP4 ส่วนด้านข้างเนี่ยถ้ากรณีมีน้ำสาดเข้ามาด้านข้างเขาจะกันแค่ IP2 IP4 เนี่ยตากฝนได้ สมมุติคุณเอาไปใช้ outdoor กลางแจ้ง มีฝนตกปรอยๆยังพอใช้งานประวิงเวลาไปได้สักระยะหนึ่ง แต่อย่าปล่อยให้เขาเปียกโชกนะฮะ พอเปียกสักพักหนึ่งก็เคลื่อนย้ายหลบซะดีกว่านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปุ่มคำสั่งอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับ แล้วเป็นระบบสัมผัสนะครับ เป็นแบบ Touch Panel นี่คือลำโพงที่มีกำลังขับ 77 วัตต์ แล้วเป็น 77 วัตต์แบบ RMS ด้วยนะ ให้เสียงแบบ Omnidirectional นะครับ เป็นให้เสียงแบบรอบทิศทางเลย เขาจะมี driver อยู่หลายตัวในนี้นะฮะ อย่างเช่นตัว tweeter ที่เป็น driver ให้เสียงกลางกับเสียงสูง มีถึง 5 ตัวด้วยกันครับ ด้านหน้ามี tweeter ขนาด 60 มิล 3 ตัว แล้วมี tweeter 40 มิลอยู่ที่ด้านหลังอีก 2 ตัวนะครับ ตัววูฟเฟอร์ด้านหน้าจะมี 2 ตัวใหญ่ ๆ เลย เป็นลำโพงวูฟเฟอร์แบบ X Balance ซึ่งเป็นลำโพงของ Sony โดยเฉพาะนะครับ ตัว driver เนี่ยเขาจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมทำให้พื้นที่ของไดอะแฟรมเนี่ยมีพื้นที่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วได้กำลังขับที่ดีกว่าเดิมนะครับ ซึ่งจะให้เสียงเบสที่กระหึ่มมาก ๆ เลยครับ แถมที่ด้านล่างนะครับยังมีระบบ bass reflex ด้วยนะครับ เป็นช่องทางเดินความถี่ต่ำรูปทรง S shape นะครับช่วยให้เสียงเบสกระหึ่มหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม พลิกมาด้านหลังนะครับ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ นี่เปิดฝาออกมานะครับโอ้โหรุ่นนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อไมโครโฟน เป็นแจ็คแบบ phone jack นะครับ2ตัวด้วยกันเสียบเข้าไป คุณสามารถพลิกแพลงจากไมโครโฟนเป็นเสียบเครื่องดนตรีอย่างกีตาร์ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าคุณเสียบกีตาร์เข้าที่พอร์ตนี้นะครับ จะมีปุ่ม select ก็จะส่งลายกีตาร์เข้ามาแทนนะครับ หรือถ้าคุณเสียบไมโครโฟน 2 ตัว คุณก็เปิด Echo ให้กับไมโครโฟน 2 ตัวนี้ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ปรับ volume ได้ เวลาชาร์จไฟก็เสียบ AC ชาร์จตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มเช็คแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเนี่ยเขาจะบอกสถานะแบตเตอรี่ นะครับ มีปุ่ม 3.5 นะครับที่เป็น Audio In ในกรณีที่คุณมีเครื่องเล่นเพลงหรืออะไรก็ตามแต่ต่อ Output เป็น 3.5 มาเสียบ Audio In ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่อง USB เป็น USB แบบ Outlet ด้วย ก็คือสามารถจ่ายไฟผ่าน USB นี้ได้ กรณีที่คุณเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดเพลงอยู่ เดี๋ยวแบตมือถือหมด เสียบ USB ชาร์จแบตมือถือได้ด้วย <laughs> แล้วแบตเตอรี่ที่อยู่ในลำโพงตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงมากนะครับ ให้แบตเตอรี่มาความจุ 1,800 มิลลิแอมป์ครับ ถ้าเปิดเพลงเล่นความบันเทิงบนลำโพงตัวนี้ใช้งานได้ยาวนานถึง 25 ชั่วโมง แถมยังมีไฟเยอะพอที่จะจ่ายให้กับโทรศัพท์มือถือคุณได้ด้วย ถ้าแบตหมดนะครับ มีระบบ fast charge ด้วย นี่คุณชาร์จเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ กลับมาเปิดเล่นความบันเทิงต่อได้อีกถึง 3 ชั่วโมง ปิดท้ายด้วยช่องต่อ Optical Audio ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับเขามีช่อง Optical Audio ไว้ทำไม ไว้ให้คุณเพิ่มสมรรถนะให้กับระบบเสียงทีวีในบ้านคุณได้ นี่เป็นไงฮะ คุณเสียบสาย Optical Audio ตัวนี้นะครับเข้ากับทีวีคุณนะครับ แล้วเอาไปวาง เขาจะแบ่งความถี่เสียงออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ความถี่กลางไปสูงจะใช้ลำโพงเดิมของทีวีคุณเล่นเสียงนั้นออกมา ส่วนความถี่กลางจนถึงความถี่ต่ำจะถูกส่งมาที่ลำโพงตัวนี้แล้วแสดงผล มันทำให้ระบบเสียงของทีวีคุณเนี่ยกลายเป็น home theater ชุดใหญ่ ๆ กระหึ่มมาก ๆ เลย สุดยอดมาก อันนี้ไอเดียสุดยอดมากนะครับ ยังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังมีปุ่ม 2 ปุ่มนี้ด้วย นี่คือปุ่ม Key Control ครับ เห็นสัญลักษณ์ของ Flat กับ Sharp แสดงว่าถ้าเราเล่นไฟล์เพลงคาราโอเกะนะครับ สมมุติเราเสียบไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะ backing track ที่มาเนี่ยอาจจะมีโน้ตไม่ตรงกับเสียงเรา เราสามารถ pitch เสียงได้ด้วยนะ pitch ได้ทีละครึ่งโน้ตเลยเพราะว่าเขามีสัญลักษณ์ flat กับ sharp นะครับ ก็บวกลบขึ้นลงทีละครึ่งโน้ตได้นะครับทำให้คุณสามารถปรับเสียงดนตรีนะครับให้เข้ากับเสียงร้องของคุณได้โอ้เจ๋งมากเลย คอคาราโอเกะต้องชอบสิ่งนี้ ผมลองจัดปาร์ตี้นะครับเล็กๆขึ้นมาให้น้องๆมา dance กันนะครับ คุณผู้ชมลองไปดูครับว่าบรรยากาศของไฟแสงสีจากลำโพงตัวนี้และเสียงเพลงเป็นอย่างไรบ้างครับ Sony SRS-XV800 นะครับเป็นลำโพงไร้สายเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณด้วยบลูทูธเวอร์ชัน5.2 นะครับในขณะที่ส่งเสียงแบบไร้สายมาที่ลำโพงตัวนี้นะครับก็จะ support codec อย่าง SBC AAC นะครับหรือว่า LDAC ด้วย ถ้าเป็นลำโพงของ Sony หรือว่ามือถือ Android ที่ support LDAC นะครับก็จะได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับในการควบคุมนะครับคุณสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของเขา นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Feastable นะฮะแอปตัวนี้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ทางฝั่ง DJ เนี่ยนะฮะในขณะที่คุณเปิดเพลงเนี่ยคุณสามารถใส่เอฟเฟกต์เสียงเข้าไปได้ด้วยนะครับ ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยกัน ก็ช่วยลูกเล่นในการเป็น DJ ของคุณได้นะครับ แล้วก็มี Illumination ครับ ปรับแต่งแสงสีของตัวลำโพงนะครับได้ที่แอปตัวนี้เลยนะครับ อยากได้แสงสีปาร์ตี้เป็นแบบไหนก็ปรับได้เลยนะครับ ทางฝั่งคาราโอเกะนะครับ คุณสามารถร้องคาราโอเกะแล้วให้คะแนนการร้องผ่านทางแอปนี้นะครับ จัดอันดับได้ด้วยนี่ เจ๋งมากเลยนะครับ มีฟังก์ชันอย่างปรับเสียง Echo นะครับ หรือว่าเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะ โอ้โห เรียกว่าลูกเล่นเยอะจริงๆนะครับมี motion control ครับ ซึ่งจะ sync ตัวลำโพงเข้ากับโทรศัพท์มือถือทำให้หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ กลายเป็นไฟแสงสี สร้างบรรยากาศให้กับปาร์ตี้ของคุณให้สนุกสนานยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ จัด playlist เพลงลงไปในแอปตัวนี้ได้ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็จะมีแอปอีกตัวหนึ่งครับทำงานคู่กันนั่นก็คือ Music Center นี่แอปตัวนี้นะครับจะสามารถจับคู่ลำโพงนะครับหลายๆตัวเข้าด้วยกันได้นะครับได้สูงสุดถึง 100 ตัวเลยนะโอ้โหแล้วก็สามารถปรับตั้งค่าเสียงต่างๆได้นะครับเลือก Audio Input จะมาจากซอสไหนนะครับจะเลือกเป็น playlist เพลงจากแอปพลิเคชันอะไรหรือว่าจะปรับแต่ง setting ในส่วนของตั้งค่าเสียงต่างๆก็สามารถทำได้ด้วยครับแล้วถ้าเสียงที่คุณส่งเพลงเล่นมาที่ตัวนี้นะครับเบสยังไม่สะใจพอนะครับที่ด้านบน Touch Panel ของเขาจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งชื่อว่า Mega Bass กดปุ่มนี้ปุ๊บจะเพิ่มความ deep เพิ่มความ surround ของเสียงเบสให้หนักแน่นยิ่งขึ้นกว่าเดิมโอ้ยน้องๆนี่ดิ้นมันกว่าเดิมเยอะ เป็นไงครับคุณผู้ชม Sony SRS-XV800 ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงไร้สายที่น่าใช้มากเลยได้เวลาบอกราคาแล้วครับราคาของรุ่นนี้ก็คือ 24,990 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ Sony Store ทุกสาขาและร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะครับ อย่างที่บอกครับนี่คือลำโพงที่ผมว่าทุกบ้านควรจะมีแบบนี้ไว้สักตัวหนึ่งนะครับไว้ในโอกาสพิเศษพิเศษจะเป็นปาร์ตี้จะเป็นร้องคาราโอเกะจะเป็นงานรื่นเริงหรือจะออกไปแคมปิ้งนะครับนี่คือลำโพงที่เหมาะมากๆเลย